สวัสดีครับพบกับต้นและนิกนะครับมาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมครับก่อนไปรับชมเหมือนเดิมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันเพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เชิญชวนพี่ๆนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับการสั่งซื้อของจากทางร้านเนี่ย2ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเพิ่มเพื่อนกันมานะครับที่ทาง Line แอด ID Line @บุญพิทักษ์ @boonpitak มีตัวฮัสไซนำหน้าก่อนนะครับแล้วก็ช่องทางที่2โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยที่ 081-628-9156 ครับสำหรับของทุกชิ้นนะครับจะเป็นงานมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไทยๆงานทองเก่านะครับหรืองานจิวเวลรี่เป็นงานมือสองทั้งหมดแล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเวลาจัดส่งนะครับเมื่อพี่ๆเปิดกล่องมาก็จะได้รับสินค้าพร้อมใช้แนบไปพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมของประจำวันนี้กันดีกว่าครับ แหวนรูเบไลท์ประดับเรือนเพชรตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยรูเบไลท์แล้วก็ประดับเพชร 12 เม็ดรวม 1.08 กะรัตน้ำหนักรวม 16.67 กรัมขนาดแหวน 63 ราคาขาย 62,900 บาท วงใหญ่ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับตัวเรือนเนี่ยแน่นหนาดีส่วนเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับจุดเด่นเนี่ยอยู่ที่อัญมณีเม็ดยอดจะเป็นรูเบไลท์ซึ่งมี ประกายนะครับชมพูออกมาแบบเต็มๆเลยสีสวยมากๆเลยแล้วก็ได้เม็ดใหญ่อีกด้วยรูเบไลท์นะครับเป็นอัญมณีซึ่งช่วยปลอบประโลมจิตใจนะครับมีความเชื่อว่า เหมาะมากๆกับการที่จะใส่เพื่อป้องกันคุณไสยนะครับสิ่งไม่ดีต่างๆอีกทั้งยังเหมาะกับพี่ๆที่ทำงานนะครับทางด้านของการขายรวมถึงการตลาดต่างๆเวลาใส่นะครับได้เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยไม่ว่าจะใส่ออกงานหรือแม้กระทั่งใส่ในชีวิตประจำวันใส่ทำงานเนี่ยก็ดูไม่เยอะจนเกินไปได้พลอยสีสวยๆ CF ได้เลยนะครับ แหวนบุษราคำประดับเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคำบางกะจะนะครับแล้วก็ประดับเพชร 36 เม็ดรวม 50 ตังค์น้ำหนักรวม 0.94 กรัม ขนาดแหวน 56 ราคาขายเพียง 21,900 บาท วงนี้นะครับเป็นแหวนบุษราคำวงขนาดเล็ก เหมาะกับพี่ๆที่นิ้วขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวเรือนเนี่ยตัวเรือนน่ารัก ตัวเรือนเขาจะเน้นนะครับทำให้ตัวบุษราคำสีน้ำทองนะครับ เม็ดยอดเนี่ยดูเด่น ซึ่งตัวบุตรเนี่ยก็มีประกายดีอยู่แล้ว ยิ่งได้ตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟก็ช่วยเสริมให้ชิ้นงานนี้นะครับ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเลยขนาดกำลังดีแล้วก็ราคาน่ารักน่าโดนมากๆเลย ขนาดเวลาใส่ขึ้นเทียบกับหน้านิ้วนะครับ ก็คือใช้งานได้กับชีวิตประจำวันรวมถึงใส่ทำงานได้พี่ๆที่ชอบงานออกแนวเรียบร้อย CF ได้เลยครับ แหวน Pink Topaz ประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วย Pink Topaz เม็ดใหญ่มากๆเลยถึง 11.56 กะรัต ประดับเพชร 36 เม็ดรวม 4.79 กะรัต น้ำหนักรวม 12.10 กรัม ขนาดแหวน 51 ราคาขาย 185,900 บาท วงนี้นะครับได้พลอยเม็ดใหญ่แล้วก็ได้เพชรเม็ดใหญ่ ตัวเพชรนะครับตกเม็ดละ 13 ตังโดยประมาณนะครับ ซึ่งเพชรเนี่ยขาวเล่นไฟใช้ได้ข้างใน ตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมก็คือสวยได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วยังได้พลอยเม็ดใหญ่ Pink Topaz นะครับ เป็นอัญมณีแห่งความรักแล้วก็ความโชคดี มีความเชื่อว่านะครับจะช่วยคุ้มครองแล้วก็ช่วยเตือนภัยสิ่งไม่ดีต่างๆให้กับผู้ที่ครอบครองครับ พลอยสวยมากนะครับ พี่ๆดูสีแล้วก็ประกายของพลอย Pink Topaz เม็ดนี้สิครับ นอกจากความใหญ่ซึ่งเด่นแล้วนะครับ ยังได้ตัวเรือนช่วยเสริมอีกด้วย ตัวเรือนเนี่ยใส่ยังไงก็เห็นชัด พี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ชอบพลอยสีหวานๆแบบนี้ วงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมเลยที่ถูกใจแล้วก็น่าซื้อน่ามีไว้มากๆเลย เห็นไหมครับ เวลาใส่ถ้ายิ่งใส่แล้วออกงานกลางคืนโดนแสงไฟระยิบระยับแล้วก็โดนใจแน่นอน CF ได้เลยนะครับ จี้เพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับเพชร รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 1.35 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ 1 เม็ดขนาดประมาณ 15 ตังค์แล้วก็เพชรเกสรอีก 4 เม็ดรวม 20 ตังค์ประดับเพชรกุหลาบรวม 1 กะรัตน้ำหนักรวม 5.58 กรัม หน้ากว้าง 2.3 คูณ 3.3 เซนติเมตร ราคาขาย 29,900 บาท ราคาดีจริงๆเลย แล้วก็ได้ชิ้นงานซึ่งเป็นงานเก่าแท้ๆเลย ดูความที่เขาฉลุลวดลายได้อย่างหวานๆ มีความประณีตนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นริบบิ้นและค่อยๆไล่เรียงนะครับ ส่วนตรงกลางเป็นดอกไม้สวยงามตระการตาแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ใส่กับโชเกอร์ หรือจะใช้เป็นเข็มกลัด กลัดกับชุดเวลาใส่ออกงานก็ดูสวยแบบผู้ดีเก่าครับ ข้อมือเพชรฉลุลายงานเก่าตัวเรือนปาหะประดับเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 1.28 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะคะเป็นเกสร 1 เม็ดขนาดประมาณ 20 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรอีก 2 เม็ดรวม 8 ตังค์ประดับเพชรกุหลาบรวม 1 กะรัตน้ำหนักรวม 11.29 กรัมความยาว 17.3 เซนติเมตรราคาขายเพียง 27,900 บาท งานสวยแล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆคลาสสิกมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ ใส่ยังไงเนี่ยก็ดูดีแตกต่างจากข้อมือเพชรโดยทั่วไปแน่นอน พี่ๆที่เป็นคองานเก่า รักงานเก่าสะสมงานเก่า พวกงานปาหะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็น ชิ้นงานซึ่งน่ามีไว้นะครับ งานเก่าแท้ๆไม่มีคนทำแล้วนะครับ เป็นงานซึ่งหมุนเวียนในตลาดของเก่าเท่านั้นครับ งานเนี่ยก็สวยด้วยตัวลายฉลุลวดลายละเอียดอ่อนหวานประณีตนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้ากว้างเนี่ยก็กำลังดีใช้งานได้บ่อยๆ สวยประจักษ์สวยชัดเจนมาในราคาเบาๆ พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานเพชรเก่าชิ้นนี้มาแล้ว แล้วก็น่าจะถูกใจในหลายๆคน CF ได้เลยนะครับ แหวนหยกพม่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยหยกพม่า Jadeite Type A นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 16 เม็ดรวม 80 ตังค์น้ำหนักรวม 6.22 กรัม ขนาดแหวน 46 ราคาขาย 29,900 บาท งานดีราคาดีแล้วก็หยกสวย ดูสีหยกก่อนนะครับ หยกเป็นสีเขียวเข้มเฉดสีแบบนี้เลยในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟนะครับตำหนิน้อยช่วยประดับและช่วยแต่งแต้มให้หยกเม็ดนี้ดูมีสีสันแล้วก็ ถูกใจนะครับ เวลาใส่ออกงานเนี่ยรับรองเลยว่าดูดีแน่นอน ขนาดของเม็ดหยกเนี่ยก็กำลังสวยนะครับ แล้วก็ขนาดแหวน 46 สามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดปกติก็ไซส์ละ 300 สำหรับการเพิ่มขนาด ถ้าลดขนาดดีก็ลดขนาดฟรี ส่วนตัวเรือนนะครับ มาในสภาพที่ดีครับ แหวนทับทิมสตาร์พม่าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับด้วยทับทิมสตาร์พม่านะครับ แล้วก็ประดับเพชร 64 เม็ดรวม 1.50 กะรัต น้ำหนักรวม 9.38 กรัม ขนาดแหวน 59 ราคาขาย 55,500 บาท งานสวยมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับเด่นแล้วก็สะดุดตาด้วยสีของทับทิม ทับทิมจะเป็นสีออก แดงแบบเหมือนแดงไวน์แดงนะครับ เป็นแดง สวยๆ แดงเหลือบๆนะครับ แล้วก็สีแปลกตาดี แต่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเพชรเนี่ยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี มีตำหนิเล็กน้อยโดยรวมสวย ตัวเรือนนี่คือดีไซน์มาตรฐานงานจิวเวลรี่เลย ใส่สวยแน่นอน ตัวเรือนแบบนี้ใส่ง่ายด้วยครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยดีไซน์ซึ่งสามารถที่จะใช้ใส่ออกงานได้ อย่างที่ต้นบอกไปนะครับว่าวงนี้จุดเด่นอยู่ที่ทับทิม พี่ๆดูสีทับทิม เฉดสีสวยนะครับ แล้วก็เด่นมากๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ จี้เพชรฉลุลายประดับทับทิมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วเม็ดใหญ่มากๆเลย ประดับเพชร 171 เม็ดรวม 3.76 กะรัต น้ำหนักรวม 22.44 กรัม หน้ากว้าง 4.0 คูณ 6.5 เซนติเมตร ราคาขาย 159,900 บาท สวยสะกดนะครับ แล้วก็ตราตรึงมากๆสำหรับชิ้นงานนี้ครับ ตัวเรือนะครับทำเป็นตัวเรือนลายฉลุเป็นช่อดอกไม้นะครับ มีความพริ้วไหวอ่อนหวาน ตัวเพชรซึ่งประดับเนี่ยขาวเล่นไฟดีนะครับ ยิ่งได้ตัวทับทิมเม็ดยอดนะครับ ได้เม็ดใหญ่ๆ แล้วก็เป็นเนื้อแก้วแบบนี้นะครับ ดูสิครับมีเหลือบเวลาโดนแสงไฟเนี่ยเหลือบสวยเป็นทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วซึ่งสีหวานนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูสมบูรณ์มากๆเลย ยิ่งใส่ขึ้นคอเวลาใส่ออกงานนะครับ รับรองเลยว่าเด่นแล้วก็ดูภูมิฐานมากที่สุด กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่สนับสนุนแล้วก็เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลย ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องนะครับ ให้กำลังใจกันและกันในทุกๆช่องทางเลย รวมถึงพี่ๆที่สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน แล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมมาพูดคุยสินค้ากันที่หน้าร้านครับ ต้นกับนี้ขอบพระคุณจากใจ เรามาพบกันกับของสวยๆอีกทีจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิม รักกันชอบกันถูกใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe สำคัญมากๆเลย แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย